สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดครับทางช่องเจ็ด เอช ดี นะครับหมายเลขสามสิบห้าครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวในการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับพบกับเพชรเอกเกียรติจำรูนครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับนักชกวัยสิบหกปีนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับเพชรก้องฟ้านะจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับศอกสับศอกสวนแรงเลยนะครับสำหรับทางด้านของเพชรก้องฟ้านะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกที่สองครับสายนาทีสอรุ่งโรจน์นะครับที่เวทีมวยตะวันนานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นนักชกรุ่นพี่ครับเพชรเอกเกียรติจำรูนครับนักชกวัยยี่สิบเก้าปีนะครับจากจังหวัดสระบุรีนะครับก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเพชรเอกนะประเภทเตะต่อยรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงครับการแลกกาสวนนะครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกคู่ที่สี่ครับเจ้าขุนทองนอสีพึ่งนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะสดเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรก้องฟ้านะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับได้ใหญ่ได้ยาวนะครับวันนี้มีโอกาสวัดชั้นรุ่นพี่ครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าแน่นะครับอาวุธครบเครื่องนะครับเตะต่อยรุนแรงนอกได้ในดีนะครับก็สดบทเก๋านะสำหรับมวยคู่นี้ครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่รุ่นพี่นะผมออกชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับต้นๆเนี่ยอาจจะสูสีครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาไปปลายอ่ะนะครับผมมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดีกว่านะครับวันนี้โอกาสไม่ครบห้ายกสูงมากครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับออกชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนครับชอบไปที่กระดูกมวยการผ่านมวยนะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องครับอย่างเพชรก้องฟ้าบัวเทคโนหลวงปู่สวงครับแจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการครับออกชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับพบกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีนะครับจากประเทศฝรั่งเศสนะครับก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเพชรหนึ่งนะเป็นมวยไฟเตอร์ครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดศอกแรงครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับแข็งแกร่งเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยยิมนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีนะครับจากจังหวัดลพบุรีนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือเลยนะครับครบเครื่องครับสำหรับเพชรป่าศักดิ์นะตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับวงในก็มีล็อกลัดมัดตีนะครับเป็นมวยฝีมือได้เป็นมวยเข่าได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนศักนาคาอบจนครพนมครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับฐานะของเพชรหนึ่งนี่ก็เป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ถือว่านานแล้วนะที่เราไม่ได้เห็นนักชกต่างชาติมาโชว์ฟอร์มที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับสำหรับเจ้าเพชรหนึ่งนะครับประเภทครบเครื่องการแลกกาสวนกาออกอาวุธนะครับสำหรับเจ้าเพชรหนึ่งนะครับในขณะที่เพชรป่าศักดิ์นี่ก็ประเภทฝีมือได้เป็นมวยเข่าได้นะครับช่วงหลังนี่ก็ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มแรงขึ้นมานะครับ คู่นี้นี่ถือว่าคู่คี่สูสีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มการชกช่วงหลังนะครับอายุอานามนะครับรูปร่างนี่ก็น่าจะถือว่าใกล้เคียงกันทุกอย่างนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ด้านของเพชรป่าศักดิ์โสสละชีพนะครับมองว่าจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมโคเป็นมวยนี่จะดีกว่านะครับตั้งรับจับทางนะครับดูหลากหลายกว่านะครับวันนี้ก็มาชกกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดนี่เหมือนชกในบ้านนะครับบรรยากาศในเวทีนั้นน่าจะดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่เพชรป่าศักดิ์โสสละชีพครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับชกกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดครับผมดูว่าน่าเสือบรรยากาศนะครับในเวทีจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ได้ชกกลางวันอยู่สม่ำเสมอนะครับวันนี้ครับจะเอาชนะธนาของเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับพบกับเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีนครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับหรือเจ้ายอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดสงขลานะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับเจ้ายอดบัวงามนะครับเป็นมวยขวาครับตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวานะครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนค้ำแทงครับครบเครื่องเลยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับเป็นมวยคนจัดครับสำหรับยอดบัวงามนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เสมอกับเจ้าเพชรมาวินสิงห์มาวินครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรนำชัยสจโต้งป่าจีนครับโดยเจ้าเพชรนำชัยออตึกแดงนะครับหรือว่าเจ้าเพชรนำชัยสจารุวรรณครับนักชกวัยสิบแปดปีครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับสำหรับเพชรนำชัยนะเป็นมวยบู๊เลยนะครับประเภทเจาะยางต่อยหน้าต่อยท้องฟันศอกนะครับบู๊ดุดันครับประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่สจารุวรรณนะครับ ล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกยกที่หนึ่งครับไปกับทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะเป็นหน้าของยอดบัวงามครับที่เคยเอาชนะน็อกมาได้หนึ่งครั้งครับในอดีตนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้เลยนะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมไอคิวมวยนี้แน่นอนครับอยู่ที่ยอดบัวงามนะครับประเภทอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับเชิงไม่สนโจนลูกเดียวเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรนำชัยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับแก้มือล้างตาครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่แต่ละของยอดบัวงามลักกี้บันเทิงอะนะครับวงนอกตั้งรับจับทางนะครับวงนอกนี่ฝีมือนี่จะดูดีกว่านะครับวงในท้ายๆก็ถือว่าดูดีกว่านะครับถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนต้นๆนะครับผมดูว่าท้ายๆนะครับเบียดไปเบียดมานะผมดูว่าทรงมวยทางมวยนี่ดูได้เปรียบนะครับออกชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับวันนี้จะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับเฉือนเอาชนะเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนครับย้ำแค้นไปได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่รองครับออกชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรลภาสโสพิษนะครับพบกับหานสอศักกลินครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเพชรลภาสโสพิษครับนักชกวัยยี่สิบแปดปีนะครับจากจังหวัดพิจิตรนะครับก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเพชรลภานะเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับเดินบทเดินเบียดครับอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สโสพิษนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนเด่นสิทธินายกรวิตาพงศ์ครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นหานสอศักกลินครับนักชกวัยยี่สิบแปดปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับสำหรับหานนะอาวุธจัดจ้านครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกคมครับเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดนะครับช่วงหลังนี้ก็จะไปชกตามภูธรนะสำหรับฐานะของหานนะครับก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนตวงทรัพย์สสละชีพมาได้นะครับก็เป็นอดีตดาวดังช่องเจ็ดสีเลยนะสำหรับฐานะของหานนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เก๋าเจอเก๋าอะนะครับเป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะครับก็เคยชกกันมาครั้งหนึ่งครับก็เป็นทางด้านของหานนะครับที่เคยเอาชนะมาได้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือหลังตาอีกครั้งหนึ่งครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันนะครับหานโสสักกลินนะครับตัวนี้ก็ประเภทจังหวะฝีมือจัดนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่เพชรลภานี่ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวานะครับอายุก็เท่ากันเลยนะครับยี่สิบแปดปีเท่ากันเลยนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ด้านของหานโสสักกดินนะครับเป็นมวยซ้ายครับดูว่าทรงมวยทางมวยนี่ดีกว่าแน่นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับอาวุธหนักอาวุธคมนะครับและฟอร์มช่วงหลังนี้สดมากนะครับทีต่อทีครับวันนี้น่าจะเฉือนครับเอาชนะทางด้านของเพชรลภาสโสพิษไปได้นะครับออกชอบไปที่หานโสสักกดินนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับผมออกชอบไปที่เจ้ายอดบัวงามลักกี้บันเทิงอ่ะนะครับมองว่าจังหวะฝีมือนะครับทรงมวยทางมวยนี่ดูดีกว่านะครับและเคยเอาชนะมานะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายครับวันนี้จะเบียดครับเอาชนะเพชรนำชัยสจโต้งป่าจีนไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี ครับหมายเลขสามสิบห้านะครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้นะครับไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ